ครับ
แต่
9
แม่ชอบไหม
แม่ก็ชอบค่ะลูกแม่ชอบที่ชอบแม่ชอบไปซื้อยังไงล่ะ
ชอบเลขไหนครับ อืม
ดูแม่นั่งสูง
เอาไม่เป็นไรครับ
ก็
แม่ก็นั่งสูงไป
สวัสดีแม่สวัสดีครับชื่อแม่อะไรนะแม่
ค่ะ ค่ะแม่สมสนิทค่ะ
แม่สมอะไร แม่สมสนิท
แม่สมนะครับแม่สมสนิท
ค่ะแม่สม ส่วนมากก็แม่สมทีนี้ก็เหมือนคุยไง
อืม
ตามความฝันแม่เห็นว่าแม่ฝันแม่น
ตามความฝันก็เหมือนว่าเลยลูกแต่ว่านี่นะฝันเมื่อก่อนฝันเห็นป่าใช่ไหมงวดที่แล้ว
อ่า
ป่าก็อยู่ในกลมๆที่ว่า 00นะที่เราให้สมศักดิ์ฟัง
เออใช่ ใช่ครับอยู่ในน้ำ
ทีนี้ก็งวดนี้ก็ฝันเห็นคนแก่ด้วยแหละค่ะเหมือนที่ว่า
อืม
แม่ผู้จากไปนะคะแม่ก็อายุ93 ปีนะที่จากไป
93
ค่ะนี่พูดแล้วขนลุก
ยังมีสามมีสามก็มาอีกนะ
ก็ไม่ค่อยเกี่ยวไหม
ถามมาอีกแล้ว
ก็ค่ะก็แม่จากไปอายุ93ค่ะก็ฝันเห็นว่าท่านมามีน้องๆพวกนี้ด้วยนะแต่ว่าที่จากไปก็มีแต่คุณทวดนั่นแหละ
อืม
แต่ก็ฝันก็คิดอยู่จะไม่รู้จะแปลนะสมศักดิ์
อืมครับ
ก็เพียงฝันก็ ยังไงลูกก็เคยบ่อยบางครั้งก็มีโชคอยู่
อืม
แต่ทีละ10 บาทอย่างนี้
ทีละ10 บาทโอ้คนแก่ก็ซื้ออย่างนี้แหละแม่อืม
ทีละ 10 บาทอย่างนี้นะคะแต่ที่
ฝัน เก้า 93อายุ
ของคุณทวดค่ะ
ของคุณทวด
ค่ะแต่คุณ
แม่อายุเท่าไหร่นะ
แม่82แล้วค่ะแม่ 82พ.ศ.เกิด 2485
82 93เอ๊ะมันวนเวียนอยู่แถวนี้เนาะ
ค่ะพ.ศ.เกิด2485
อืม
อายุก็82
เอาฝันเล่าความฝันต่อครับแม่
เดี๋ยว เนี่ย ก็มันอย่างนั้นแหละลูกก็เหมือนเยอะก็เหมือนในคุยอยู่บนบ้านที่เดิมๆนะพูดถึงนะบ้านนี้แหละบ้านที่เกิดบ้านแม่นั่นแหละ
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำบุญด้วย
อืม
มาอยู่นี่ก็ไม่ได้ไปบ้าน แล้วก็ห่างๆ
อืม
ก็ไม่ว่าไงแล้วลูกก็ฝันว่าได้คุยเล่นเลยก็ฝันเห็นที่ว่าผู้จะจากไปแหละแต่ไม่รู้จะแปลหรือจะคิดซื้อหวยนะไม่ค่อยรู้หรอลูกหมาย
อืม อืม
ยายที่จากไป
ถึง ค่ะคุณ
ทวดทวด
แม่
ทวดค่ะแม่ของคุณแม่อย่างนี้นะคะแม่ของแม่
คุณทวด แม่ของแม่เออแม่ของแม่
นะคะ
ได้คุยไหมได้คุยกันไหม
อืม
ค่ะก็เห็นคุยกับพวกน้องก็เหมือนคุยแต่ไม่คุยถึงเรื่องหวยเรื่องอะไรลูก
อืม
ก็เหมือนท่านก็ก้มหน้านะท่านคุยกับเราเนี่ยท่านก้มหน้า
อืม ครับ
ก็เหมือนว่าคนจากไปเนาะ
ครับ
แต่ก็คิดแค่นั้นแหละก็ก้มหน้าว่ากับน้องน้องก็ ไม่ว่าอะไรน้องก็ว่า ก็ความฝันเนาะก็ไม่ใช่ว่าคุยกันเหมือนเราคุยอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ค่ะมันไม่ได้คุยแต่ก็พูดก็ท่านก็ก้มหน้าไงหน้าเป็นบางครั้ง ก็
อืม
<laughs> ก็ความฝันเนาะ แม่พูดไปก็ขำพวกลูกจะเก็บไปคิดยังไงไม่รู้แต่ก็จริงลูกฝันอยู่
เอาไม่รู้ เอาไม่รู้ก็คืออายุของคุณแม่คุณทวดเนาะ
ครับ
ค่ะคุณทวดกับ 93นี่คุณทวดจากไปค่ะ
อืมยายทวด 93
ทวดชายก็จากก็96นะใน
อืม
ตระกูลในสายเลือดนะ
อ๋อคุณพ่อคุณทวดผู้ชายอะเนาะ
ค่ะคุณทวดคุณพ่อค่ะก็ 96
96 อืม
แล้วทวดผู้หญิงก็93 ค่ะ
อืม
แต่ละเก้า
อยากครับ
แต่
99
แม่ชอบไหม
แม่ก็ชอบค่ะลูกแม่ชอบที่ชอบแม่ชอบ29แหละ
ชอบเลขไหนครับ 29
29
แม่ชอบ29
เออ
แต่ก็เก้าก็เคยบ่อยแหละจากที่คุยกับลูกนะก็ 1929แม่ก็
อ่า 1 9 2 9
ไม่พ้นจากเก้านะที่จริงชอบ
เอาไว้วนแค่เก้าวันนี้ก็ยังมีเก้าเนาะ
ค่ะแต่ก็ ขอให้จริงแล้วลูกน้อย
ค่ะ
ได้สัมภาษณ์ได้คุยกับลูกนักข่าวทั้งหลายสิ่งที่จริงก็จริงขึ้นมั่งเนาะ
ความฝันเนาะ
ค่ะ
จะเป็น
อืม
แม่เนาะใครตีเป็นอย่างอื่นก็ตีเอาเนาะใครชอบตีเลขเป็นนะครับ
ค่ะก็ใช่แต่คือที่คุณยายชอบก็จะเป็น9229หลักเก้านี่แหละถ้าเป็น
9229
ผู้ที่จากไปแล้วน่าจะเป็นศูนย์ด้วยเนาะ
อืม อืมใช่
อ๋อค่ะคนใช่จากไปก็
ครับ
เป็นศูนย์
029 029
ก็แปลเอาเป็นโชคดีนะคะทุกคน
แล้วแม่นี่แปลว่ายังไง เวลาแม่แปลความฝัน
เข้าใจความฝันนะเหรอ
ครับ
แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะว่าบ้านก็บ้านเลขที่29นะ
อ๋อบ้านเลขที่ 29
29 29อีก
บ้านเลขที่ 29ด้วย
เอา อ๋อ
บ้านเลขที่29แต่ของแม่เองบ้านเลขที่35 ก็อยู่ใกล้กันอย่างนี้แหละเหมือนบ้านเดิมนะอยู่ที่ห้วยทับทันนะ
อ๋อ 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 ครับ ครับ
ทีนี้ แม่ก็ถึง <laughs> ชอบ29แต่ไหนมาด้วยรถพระครูด้วยไง
อืม อืม
<laughs> ก็รถเป็นคัน
เลขที่
รถเป็นสอง
ก็เลยชอบแต่ 29
อ๋อ
ชอบเป็น 29
19อยู่บ่อยๆก็
ครับ
29นี่วงกลมอย่างนั้นนะ งานนี้
อืมเนาะ29
29เป็นเลขที่แม่ชอบเนาะ
โอเค เอาฝากอะไรไหมอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับแม่
ให้แม่ถือนี่หนึ่ง
ก็ไม่มีอะไรลูกในเมื่อว่า
29ตัวเดียว 29 3ตัว029ไปเลย
คุณยายก็มีอะไรนะ <laughs> พูดไม่เก่งก็สิ่งดีๆที่หวังเหมือนถ้าเราจะเสี่ยงโชคก็เป็นโชคที่
93
029
ดีสมหวังทุกๆท่านทุกๆคน
เสียก็จากไปแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์นะ
แล้วก็อย่างที่ เห็นก็ในสภาพ ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะแต่ก็ความฝันอาจจะเป็นจริงได้สักวันเนาะ
อืม ครับ
ขอให้เป็นจริงได้ทุกๆคนค่ะ
ให้แม่ถือนิดนึงเอาแม่โชว์ให้
ครับ สาธุครับ
ขออนุญาต
FC
อ่ะ
แม่ดูใช่ตัวนี้ไหม
แม่ตัวแม่ชอบตัวไหน
เออ
เอา
ก็ทั้งหมดนะคะก็ 29แม่ก็ชอบ 029 ก็ 3
เอา เอาแบบนี้ให้อ๋อ
ให้แม่ทำเนี่ยอ่ะ
อ่ะจับให้หน่อยแม่อ่ะ
ค่ะ
เออนี่เขา
ดู
ในสิ่ง
บอก
เอานะครับ
ที่แม่ชอบจริงด้วย
เลขไม่เยอะนะผม 29
ค่ะ
29
แม่ชีก็ชอบ29
029เลยใช่ไหม
แม่ขาวนะครับ
ค่ะ
29ถ้าสามตัว 029
แม่ถือศีลแปดนะครับทุกคน
ค่ะ
สองตัวก็29
29
โอเค
ถ่ายรูปด้วย
เลขแม่
แม่สม
แม่สมสนิท
สนิท
โอ้แม่สมสนิท
<laughs> ที่อ่านยาก
แม่สม
ค่ะ
แม่
สนิทนะครับ
แม่
สมสนิทอันนี้ฝันเวลาฝันแม่นนะ
แม่สมสนิทบุญงอก
ฝันแม่
บางที
แม่สมสนิท
โอ้
ฝันแม่นนะคะ
ปกติแม่จะเป็นคนฝันแม่นเนาะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะก็มีบ้างลูกก็จริงด้วยเหมือนที่ว่าศูนย์ศูนย์แม่ฝันใช่ไหมที่ว่า
อ๋อ ครับ
เป็นปลาตัวน้อยๆอยู่ในวงกลมสีแดงมีอยู่ห้องคุยให้ก็ฟังเขาถูกนะห้องข้างๆอยู่ข้างๆกัน
ตอน
แม่เขาด้วยกันนี่แหละศูนย์ศูนย์น่ะ
โอ้ยุงเยอะครับยุงเยอะ
ศูนย์ศูนย์ยังถูกครับ
บอกว่า มันเป็นวงกลมแต่ปลาตัวน้อยก็เยอะแยะๆอย่างนี้นะคะแต่ตัวเองไม่แปลแต่ไม่เป็นว่าปลาไปโน่น เป็นปลา บอกว่าปลาก็เป็นแปดอย่างนี้เนาะค่ะแต่ก็
อ๋อ อ๋อ
เป็นแปดอื่นไปเป็น89 85ไปอย่างนี้แต่ว่ามีคนถูกอยู่00นะ
โอ้มีคนซื้อ00ของแม่ด้วย
ค่ะนี่ตรงนี้ค่ะอยู่ด้วยกันนี่แหละแม่ข่าวด้วยกันเขาถูกอยู่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามันสีแดง
อ๋อครับ
ก็เหมือนที่29ก็ว่า เขารู้จักแปลไงเขาว่าเก้าก็เป็นหกก็ได้แล้วเขาก็ยังว่านะแต่นั้นองหกยุงเยอะค่ะยุงเยอะจริงค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาดูแลยุงเอง
โอเคเนาะ ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับเพราะว่า00เนี่ยคนถูกมักจะยากนะ
มันยากมาก
นะครับ
ค่ะใช่มีอยู่ข้างห้องค่ะด้วยกัน
ตัว 00 ที่
ครับ
00 เป็นตัวที่ใครไม่อยากจะซื้อ
นี่แหละก็ ใช่
ใช
ใช่ลูกแต่ทำไมแม่ถึงคุยกับเขาเขาได้
่
เออ
เป็น20 บาทนะแม่หงนี่แม่ข้างๆนอนข้าง
โอ้ ครับ
เข้าใจแล้วว่าคนมีโชค
ๆใช่ใช่
ครับผมอุ๊ยยุงนะ FC
แล้วก็เมื่อก่อนมีแต่แม่เคยถูกใช่ไหมเขาว่าเดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยบางครั้งก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วแหละคนขายก็ไม่ค่อยมีเวลามาก็บอกลูกซื้อ
ครับคนของแม่เล ขแม่นะครับ
แต่ ลูกที่อยู่ปทุมก็ซื้อก็บางครั้งก็ได้
สองตัวสามตัวนะครับชัดๆนะครับ
เหมือนกัน
แม่อะไร
แม่สมสนิทครับ
แม่สมสนิทนะครับ
ค่ะแม่สม
วันนี้ยังไงก็
แม่สมสนิทนะครับ
สนิทที่เยอะจ้ะ
29
หลายๆช่องเนี่ยได้บริจาคแล้วตอนนี้
029
แม่สมสนิทคนครับ
ก็จะมีโชคเพราะว่าหลายคนนี่โดนยุงกัดบริจาคเลือด
ค่ะ ค่ะ
บริจาคเลือดฮะวันนี้จะมีโชคอยู่นะ
ค่ะ ขอเป็นโชคดีแหละค่ะเนาะ
คร
ขอบัคุณแม่สมสนิทมากครับ
บผม ขอบคุณมากๆครับคุณแม่
ค่ะ ขอลูกๆทุกคนค่ะ
ครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแม่ครับ
ค่ะสาธุค่ะขอทุกๆ
อ่ะ
ครับขอบคุณ
คนสมหวังนะคะ
ครับสาธุครับ
ค่ะโชคดีจะได้กลับมาที่วัดป่าธรรมวงศารามอีกนะคะถ้าโชคดีค่ะ
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
สาธุครับ
สาธุแม่ครับ
อ่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ
นะครับก็ลองดูเนาะ3ตัว029นะครับ2 ตัว
ยุงเยอะ มันเวลาเราเข้า
29นะครับผม
บ้านอะไร
แม่ไม่ค่อย
ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะถือว่าแม่เปิ้ลก็ฝันแม่นนะทุกคนเพราะขนาดงวด00เนี่ย ที่ว่าแทบจะไม่มีใครถูกแล้วนะแต่ว่าความฝันของแม่ก็ยังเข้าแล้วก็มีคนถูกกับแม่เนาะ อ่ะยังไงก็โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อ่ะตัวเลขทั้งหมดก็เป็นแค่แนวทางเนาะ ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับโชคดีมีโชคลาภเด้อสวัสดีครับ